ตอนนี้เงินเราหมดนะ เดี๋ยวเราไปแลกเงินอีกครั้งนะครับทุกคน เมื่อวานเนี่ยเราแลกได้ 1,000 บาทต่อ 100,000 นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรทวันนี้ว่าจะได้เท่าเดิมหรือเปล่า
ตำรวจเข้ามา
ไป
มีกลัวกล้องด้วย
เนี่ยอันนี้คือตำรวจพม่านะอันนี้เขากำลัง ตรวจใบขับขี่กันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราแลกตังค์ เอาร้านเดิมดีกว่าครับ ร้านเดิมเราคิดว่าพอใจครับกับเรทที่เราแลกนะ ก็มาดูเรทวันนี้ว่าจะได้เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ Exchange money ไทยบาทไทยบาท อ๋อ วันนี้ได้
โอ้ได้เยอะกว่าเดิม
เยอะกว่าเดิมมาจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็น 111,000
Already closed.
พอจะแลกตังค์บอกว่าปิดแล้ว ไม่เป็นไรครับมีหลายร้านนะตรงเนี้ย เราไปดูร้านอื่น
Now open. We shop.
เรามาดูร้านข้างๆนะ นี่ก็จะเป็นร้านแลกเงินเหมือนกันนะทุกคน
ไทยบาทไทยบาท
อ๋อเรทเท่าเดิม
เออ
เอาเท่าเดิมอะ
โอเค 1,000 บาท
ร้านนี้100นะ ก็ 1,000 บาทได้ 100,000นะ ก็ได้เท่าเรทเท่าเมื่อวานนะครับทุกคน
ความจริงต้องได้110,000
<laughs> ร้านเมื่อกี้มันบอกกับเราว่า101,000แต่ว่าพอเราจะแลกบอกว่าปิดแล้วอ้าวงงมากเลย <laughs> ตอนนี้เราเลยมาแลกร้านนี้นะ ก็อยู่ข้างๆกันนะทุกคน อันนี้นะครับนามบัตรที่ร้านนะ ร้านนี้ครับ ใครมาไม่ถูกก็ลอง search ชื่อร้านตามนี้เลยนะ เรทดีนะครับ อยู่ย่านไชน่าทาวน์นะ
จ้าไม่ถูกหวยเลยจะได้จับเงินแสนนะจ๊ะ
มาพม่าได้จับเงินแสน
ใครแลกเป็นหมื่นก็ได้จับเงินล้าน
แสน <laughs> เมื่อกี้รถเมล์มาก็เราก็เดินขึ้นกันเลย เปิดกล้องไม่ทันนะเปิดอีกทีก็คือขึ้นรถมาแล้วนะทุกคน ทริปนี้ส่วนมากผมจะเดินทางด้วยรถบัสนะ ตั้งแต่มานี้นั่งรถแก๊ปนะครั้งเดียว ตั้งแต่สนามบินมาที่โรงแรมครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางด้วยรถบัสตลอดเลยนะ รถบัสเขาก็สะดวกสบายนะครับ ค่าบริการถูก แล้วก็นั่งแบบชิลๆเลย นะครับ รถบัสก็จะมี ตู้ให้หยอดเงินอย่างนี้นะ ถ้าใครขึ้นมาก็มาหยอดเงินตรงตู้ตรงนี้นะครับทุกคน คนละแค่100นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจก็สามารถถาม คนท้องถิ่นแล้วก็ driver ได้นะทุกคน แนะนำนะครับ ถ้าใครมาขึ้นรถบัสที่เมืองย่างกุ้งครับ ต้องเตรียมเงินมาให้พอนะ เพราะว่ามันจะต้องหยอดในตู้นี้นะครับทุกคน จะไม่มีกระเป๋ารถเมล์เหมือนบ้านเรานะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟ เมืองย่างกุ้งแล้วนะ เพื่อจะมาเช็คเที่ยวรถไฟนะ เดี๋ยวเราไปถามinformation ก่อน
Cycle train, cycle train.
You buy ticket platform number 67.
What time train start?
Nearly 2 p.m.
2 p.m. Only 2 p.m. One time.
Yeah.
Oh, morning time no have.
No.
No.
Circular train one time.
Thank you. เจ้าหน้าที่ขายตั๋วนะ บอกให้เราไปที่แพลตฟอร์มที่ 7 ก็คือให้ไปถามเจ้าหน้าที่ที่แพลตฟอร์มที่ 7 นะ เพราะว่าเขาไม่ชัวร์เรื่องเวลานะครับ ก็เลยต้องเดินเข้าไปนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบแยกสถานีกันนะครับ สถานีก็จะมีอยู่2ฝั่ง ก็จะเป็นอาคารเดียวกันนะ นี่ครับรถคันนี้ครับเป็นรถที่เรานั่งมานะ จากหน้าโรงแรมเรานะครับ สายที่ 78 นะครับ ก็จะผ่านมาจอดที่หน้าสถานีรถไฟเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะวิ่ง 4 เที่ยวนะต่อวัน แต่ตอนเนี้ยเหมือนว่าเขาลดลงนะ เราจะมาอัปเดตล่าสุดก็แล้วกันตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า สถานีรถไฟเขา ไม่ค่อยมีใครมาขึ้นเลยนะ มันจะดูแบบ โลงเลงโลงเลงนะ นี่ตัวรถไฟก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่โคตรเท่ นะครับ เราก็จะมาขึ้นพรุ่งนี้นะ เป็นรถไฟแบบนี้เลย แต่เราต้องมาเช็คก่อนว่าวันหนึ่งมีกี่เที่ยวนะครับ มิงกะลาบา I want to know one day have how many time second train?
Circular train. Tomorrow morning.
Tomorrow morning.
What time start?
10, 10:25. 10:25.
10:25.
10:25.
One day have only one time, right?
No. 12:45. 205.
One day three time, right?
Oh, okay.
Okay.
We can buy ticket from here.
And 10:25 here.
10:25 here.
Other train, other side.
Oh, that means we will start from here 10:35.
10:25 now.
From here.
From here.
Tomorrow morning time นะ
Tomorrow morning.
เมื่อกี้ไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้ว กระจ่างเลย ตอนนี้มีเที่ยวรถอยู่ 3 เที่ยวนะทุกคน จะมีเวลาประมาณ 10:25 1 เที่ยว แล้วก็เที่ยง 45 1 เที่ยวนะ บ่าย 2:15 1 เที่ยวนะ ก็จะมีอยู่แค่ 3 เที่ยวเท่านั้นนะ ต่อวันนะครับทุกคน รถไฟก็จะวิ่งอ้อมเมืองย่างกุ้งนะครับ จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนะทุกคน รถไฟแบบเนี้ยเราเหมาะสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่จะนั่งดูวิถีชีวิต ผู้คนรอบเมืองย่างกุ้งนะ มันก็จะผ่านพวกตลาด โรงเรียนวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผู้คนเขาจะเดินทางกันสัญจรไปมา จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะของเมืองย่างกุ้งที่ชาวต่างชาตินิยมกันมาท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ผมก็พามาอัปเดตเรื่องตั๋วก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา 10:25 เราก็มาเจอกันที่สถานีรถไฟแห่งนี้นะ มิงกะลาบาสวัสดียามเช้านะทุกคน ก็วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปขึ้นรถไฟเซกูล่านะ ก็จะเป็นรถไฟวิ่งอ้อมเมืองย่างกุ้งนะทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสนะ ที่เพื่อที่จะเดินทางไปสถานีรถไฟครับ เมื่อวานเราไป เช็ครอบมาแล้ว รอบที่เราจะขึ้นก็ จะประมาณ 10:25 นะ ครับเดี๋ยวเราไปรอรถที่ป้ายรถเมล์นะ รถที่จะผ่านนะ ไปที่สถานีเมื่อวานขึ้นไปคือสาย 78 นะครับทุกคน ค่าโดยสารที่จ่ายไปก็ 100 จาร์ดนะ ประมาณคนละ1 บาทเอง เนี่ยมาแล้วครับ สาย 78 นะทุกคน ไปขึ้นรถกันไปเครื่องหน้า เช้านี้ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเหมือนเดิม คือช่วงเนี้ยฝนตกแทบทุกวันนะแต่ว่าฝนที่เนี่ยตกแบบไม่นาน มันเหมือนแบบว่าลมข้างบนมาแรงอ่ะพัดเมฆฝนอ่ะไปตกเมืองอื่นนะ ทำให้ในเมืองย่างกุ้งอ่ะฝนตกทุกวันแต่ว่าตกไม่นานนะตกแป๊บเดียวก็หยุดครับ มาถึงแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้เดินทางมาถึงสถานีรถไฟ ย่างกุ้งแล้วนะ จากข้อมูลเมื่อวานนะที่เราไปเช็คชานชาลามาคือตอนนี้เราต้องเดินเข้าไปที่ชานชาลาที่7นะทุกคน นี่ครับภายในสถานีก็ ดูคล้ายๆกับหัวลำโพงบ้านเรานะ ครับแต่ว่าเขามีป้ายบอกเนี่ย ไปชานชาลาที่7นะ อันนี้ชานชาลาที่1นะทุกคนแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นรถไฟที่เดินทางออกไป นอกเมืองนะครับจะต้องมาขึ้นตรงนี้นะแต่ว่าต้องผ่าน CC สแกนก่อนนะข้างใน ครับเขาก็จะมี ทหารตำรวจนะ คอยบริการนะคอยดูแลความปลอดภัยอยู่นะครับ คือชานชาลาที่7เนี่ยมันจะต้องเดินข้ามสะพานลอยนะ อยู่สุดท้ายนู่นข้างหลังนู่นเลย นี่ครับเป็นบรรยากาศ ในสถานีรถไฟ ย่างกุ้งพม่านะ โอ้โห นี่เขาแบก เสื่อหรืออะไรสักอย่างครับเนี่ยใหญ่มากเลย มาดูป้ายกันครับอันนี้คือ รถไฟ เซกูล่านะก็จะวิ่งรอบเมืองย่างกุ้งนะ นี่นะตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ ย่างกุ้งเซ็นทรัลสเตชันนะ เราจะขึ้น รถไฟเนี่ยวิ่งอ้อมทั้งหมดนะครับ ใช้เวลาเดินทางวิ่งรอบเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
I need to go circular train.
Circular train.
Yes.
10:25.
10:25. We can buy ticket now. Okay. How much?
How much ticket?
Over one ticket 300.
Okay.
300. เรามาซื้อตั๋วกันก่อนเลยนะ รถไฟจะออกเที่ยวแรกคือ 10:25 นะทุกคน ราคาตั๋วนะ 300 จาร์ดนะ เป็นเงินไทยประมาณ 3 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน ถือว่าถูกมากๆเลยนะ
Thank you.
Hello. Number 7.
Number 7. Okay.
รถไฟวิ่งรอบเมืองเนี่ยจะขึ้นได้ที่แพลตฟอร์มที่ 7 เท่านั้นนะ เนี่ยรถไฟที่มาจอดขบวนนี้จะเป็นรถไฟชานชาลาที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นรถไฟเก่าจากประเทศญี่ปุ่นนะทุกคน ยังมีโลโก้ติดอยู่เลยนะครับ ขบวนก็นะครับใช้ได้เลยนะ ยังสภาพก็ยังดีอยู่นะ น่าจะมีแอร์ด้วยนะครับ นี่ครับ มีแอร์แล้วมีพัดลมด้วย ถ้าเป็นที่ไทยก็น่าจะรถไฟชั้น 3 ครับนะป้ายเขายังอยู่เลยนะ นี่ครับตอนนี้รถไฟมาแล้วนะ น่าจะคันนี้นะ แต่ว่าเวลาออกอีกประมาณ 15 นาทีนะครับเนี่ยครับแม่ค้าพ่อค้าเขาก็จะขนของนะครับ ขนผลไม้นะครับ ลงมาขายที่เมืองย่างกุ้งนะนี่อันนี้ขนทุเรียนเลย หนักมาก ต้องใส่ตะกร้ามาด้วย โอ้โห ไป ขึ้นมา นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันนะ ไปเนี่ยบรรยากาศก็เหมือนคล้ายๆรถไฟไทยเลยนะ ก็มีแม่ค้าพ่อค้านะ เอาของขึ้นมาขายเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้รถไฟกำลังจะออกเดินทางแล้วนะ ครับตอนนี้รถไฟออกเดินทางแล้วนะเขาวิ่งแบบช้าๆนะเพราะว่าสถานีมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะทุกคนระยะทางนะประมาณ 43.9 กิโลนะครับมีทั้งหมด 39 สถานีนะ ก็เขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะรอบเมืองย่างกุ้งแล้วทุกคน เรานั่งรถไฟแบบนี้นะเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนพม่าที่เขา เดินทางด้วยรถไฟนะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันริมทางรถไฟนะทุกคน ครับเดินทางมาไม่ถึง2 นาทีนะก็มาถึงอีกสถานีหนึ่งนะ เนี่ยสถานีเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ครับก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าเลยนะเนี่ย มาขายอาหาร ในสถานีรถไฟนะ
มันติดคุก
มาแค่3 วันนะคิดถึงลูกมากๆเลย คิดถึงตัวเล็ก เนี่ยเราต้องเปิดวิดีโอคอลคุยกันตลอดนะ <laughs> ครับรถไฟขบวนนี้นะอารมณ์แบบรถไฟวินเทจนะทุกคนเขาวิ่งไม่เร็วนะแบบจะมีผู้คนอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าสถานีแรกเนี่ย คนขึ้นน้อยมากๆเลยนะสถานีถัดไปก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นนะครับคนน้อยนะที่จะมาขึ้นรถไฟแบบนี้ ผู้คนที่นี่ก็ใช้ชีวิตอย่างลำบากเหมือนกันนะ รถไฟที่เราขึ้นเนี่ยเหมือนกับรถไฟชั้น3บ้านเรานะ ที่นี่ยังไม่มีรถไฟฟ้ายังไม่มีนะเขาก็ยังจะใช้รถไฟ แบบนี้อยู่นะทุกคน แล้วขบวนรถไฟเนี่ยก็จะเป็นรถไฟเก่าจากญี่ปุ่นที่เขาเลิกใช้แล้วครับสภาพขบวนก็ยังพอใช้ได้นะทุกคนจริงๆมันมีแอร์นะแต่ว่าแอร์มันเสียไปแล้ว เขาก็เลยใช้แบบแอร์ธรรมชาตินะทุกคน ตอนนี้วิ่งมาได้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ สถานีรถไฟเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่แก้วมังกรนะครับ พ่อค้าแก้วมังกรหามาขายกันแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นตลาดขนส่ง นะครับ ตลาดใหญ่ของพม่าเลย ตั้งอยู่ทางเหนือของเมืองย่างกุ้งนะทุกคน พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาซื้อของที่ตลาดแห่งนี้นะ แล้วก็นำกลับไปขายตามหมู่บ้านต่างๆนะทุกคน นี่นะพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลยครับ นะครับเขาซื้อของกันแล้วก็ จะนำขึ้น รถไฟไปขายตาม ตลาดต่างๆครับ รถไฟจะออกแล้วเร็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 ว โอ้โห เขาขนกันแบบนี้เลยนะ สถานีนี้นะมีของขายมากที่สุดแล้วนะตั้งแต่เราผ่านมา น่าจะครึ่งทางแล้วแหละ รถไฟก็จะจอดสถานีนานเป็นพิเศษเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้มี เพื่อนร่วมทางมาแล้วมานั่งด้วยกัน <laughs> ตอนนี้คนขึ้นรถไฟเยอะมากนะก็เลยต้องแชร์เบาะให้เขานั่งด้วยนะทุกคน นี่นะ <laughs> กำลังน่ารักเชียว
มีโอกาสนะ ได้มานั่งรถไฟ รอบเมืองย่างกุ้งนะคะ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะ แล้วราคารถไฟคือแบบโคตรถูกอะ่ะ ใช้คำว่าโคตรถูกได้เลยนะ เรานั่งได้3ชั่วโมงเลยนะทุกคนก็คือตกชั่วโมงละ1บาทเลยนะ แล้วคือมันวิ่งแบบรอบเมืองเป็นแบบ cycle เลยนะคะ แล้วเราแบบได้เห็นบรรยากาศ ทั้งชนบทแล้วก็ในเมืองวิถีชาวบ้านเนี่ยคือแบบคุ้มอ่ะ มันหาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ราคาเนี้ย แล้วตรงชานชาลาเมื่อกี้ที่เราผ่านมาคือมันแบบมันคึกคักมากเลยนะ เราเห็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปรับผลไม้เนี่ยเพื่อที่จะนำไปขายในเมืองอ่ะเขารีบที่จะขึ้นรถไฟแล้วเขาแบบโยนผลไม้ที่แบบใส่ถุงมาผักผลไม้อ่ะเขาโยนเข้ามาแบบ ไม่กลัวที่แบบจะเสียหายเลยนะ เจอที่ว่างตรงไหนคือนั่งเลยนะ ที่นี่จะไม่มีการแบบว่า booking ที่นั่งไว้เลยนะคะ คือคุณอยากนั่งตรงไหนนั่งเลย มีที่นั่งว่างก็นั่งเลย ถ้าไม่มีว่างก็ยืนโหนบาร์ไปชิลๆไปอย่างเงี้ย แล้วระหว่างทางอ่ะก็มีแบบพ่อค้าแม่ค้ามากมายนะ สนุกไปอีกแบบค่ะ
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีต้นทางแล้วนะ เราใช้ระยะเวลาทั้งหมดนะ3 ชั่วโมงนะทุกคน ไป ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานีต้นทางนะที่เรา ขึ้นรถไฟไป เมื่อต้นคลิปนะทุกคนคลิปนี้เราก็ได้เห็นนะบรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านของชาวพม่าที่เขาอาศัยรถไฟนะครับในการเดินทางในการทำธุรกิจค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะหรือว่า ผู้คนที่เขาเดินทางกัน รอบเมืองย่างกุ้งนะทุกคน นะครับปีนี้คือปี 2023 นะสถานีรถไฟของพม่าเป็นแค่เพิงให้หลบฝนแค่นั้นนะบางสถานีก็ไม่มีด้วยซ้ำไป ต่อไปนะเราก็จะเดินทางไปที่ตลาดสกอตนะทุกคน ตลาดสกอตเนี่ยก็จะเป็นตลาดค้าพลอยของพม่านะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการค้าขายพลอยในตลาดสกอตกันนะ ก็โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจด้วยนะ ก็จะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะสวัสดีครับ